สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง เบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอนในเสาร์มื้อวันที่ 3 เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2565 กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทาง ต่องวดจากเซียนสุพรรณค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ตัวเลขของเซียนสุพรรณต่องวดมีตัวใดแน่อ่าเซียนสุพรรณเราสิเน้นสิย้ำตัวเลขตัวใดนะคะพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ แนวทางตัวเลขจากเซียนสุพรรณค่ะ สวัสดีค่ะเซียนสุพรรณ
สวัสดีจ้า
จ้า มาตามตัวเลขคือเก้าค่ะมื้อนี้ค่ะ
เออ
จ้า
อืมเออได้ได้หลายปานใดล่ะ
ได้อยู่ลอตเตอรี่หนึ่งใบห้าศูนย์ค่ะ
โอ้อันนี้อันอันได้อยู่แต่อันสงสัยแล้วสงสัยว่าคือจังหวัดสามงวดที่ผ่านมาเนาะสองงวดที่ผ่านมาเนาะเพิ่นให้แปลกๆให้บุญมันลงรางให้บุญมันลงรางมาสองงวดงวดที่แล้วเพิ่นให้มามันเป็นแปลกๆศูนย์มันก็อยู่หนาก็เลยตัดเล่นไปแล้วลงรางจังไดมันก็ต้องลงรางเด้อคิดว่า
ค่ะ ศูนย์ ศูนย์หาสี่เหรอติ
พอเราให้บนมัน เออเราเราตัดให้ที่เราให้ไปยังไงศูนย์หนึ่งสี่กับศูนย์ห้าสี่เลย
อืม
ตัดตัดเลนไปแล้วมันสงสัยว่าศูนย์นี่คือศูนย์มันก็อยู่สองหางมันสงสัยอยู่
จ้า
นั่นแหละก็เลยตัดเลนมั่นใจว่ามันต้องลงรางแน่เพราะว่าคนให้มาบนมันลงรางตลอดวางแต่
อืม
แต่แต่คนให้เก้าลักลักน้อยให้เก้าลักน้อยมาอีกเจ้าหนึ่งคนให้เก้าลักน้อยมาอีกเจ้าหนึ่ง
ค่ะ
มันสงสัยยังไงเนาะวะมันต้องขึ้นบนเด้อก็เลยแต่มันก็ได้บ่หลายดอกบนเพราะว่ามันเป็นนักล่างไว้บนกันไว้ซื่อๆมันก็ไปออกตรงๆได้บนตรงๆไป
ค่ะ แต่ว่าวิ่งเพิ่นนี่คักอยู่เดะเนาะ
นี่ล่ะบอกเพิ่นเลยว่า เนี่ยสามงวดอะเพิ่นให้บนมาลงล่างเบิดทั้งสาม
งวดนี้แสดงว่าเราต้องถ้าให้บนเราต้องซื้อล่างนำเนาะ
เออคือจังเพิ่นให้งวดงวดงวดที่เพิ่นเปลี่ยนเจ้ามาเนาะแต่เพิ่นให้ที่แรกคือเพิ่นให้18กับ38เนาะ
จ้า
มันก็ยังออก38ล่างเพิ่นให้บนนั่นน่ะ
อือฮึ
แต่ก็มางวดที่สองเพิ่นให้7 35ก็ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นให้บนเพิ่นให้มาหางเดียว ตัดเลนตัดเลนมันก็ออก75
อืม
เออแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ว่างวดนี้เพิ่นให้มาสองหางสามหางกันตนบ่ล่ะเพิ่นให้มาศูนย์หนึ่งสี่กับศูนย์
ห้าสี่
อ่าสี่สงสัยศูนย์เออสงสัยศูนย์มันคือมีทั้งสองหาง สงสัยศูนย์มีสองหางก็เอาเลยเอาลงรางแล้วกลับกลับลงรางตีนตัดเด่นเอา
ค่ะ
นั่นแหละมันก็เลยได้
โอ้ยโศกหมานตลอดเนาะเซียนสุพรรณเนาะ
ไม่ใช่ฝันตรงไหนก็ถึงสองวันด้วยกันล่ะ
เอ๊ะมันก็จั่งซั้นล่ะคือกันน่ะเนาะ เบิ่งแล้วรวยก็ได้อยู่
รู้สิได้บ่หลายถ้า ถ้ามันถ้ามันออกเก้าถ้ามันออกกันข้างล่างมันก็สิได้หลายอยู่แต่มันออกจังศูนย์เก้าหรือหนึ่งเก้าจังซี้สี่เก้าจังสิได้หลายอยู่แต่มันไปออกโตโตเจ้าของกันไว้ซื่อๆมันก็เลยได้บ่หลายดอกได้พอ
จ้า เอาก็ใครอยู่บ่ขาดทุนเนาะค่ะ
เออ
ฮะบัดนี้ก็มาเว้าถึงเลขงวดนี้ตัวบาดนี้
โอ้ เรียกวันนี้
จ้า
เรียกงวดนี้บนฮัลโหล
จ้า
อ่าบนเลขเดินดีสองสามสี่
บนเลขเดินดีสองสามสี่ค่ะ
เอ่อตรงมาที่แล้วมันหกเจ็ดแปดมาหก
ค่ะ
อ่าก็เลขเด่นหนึ่ง
อันนี้นะคะ
เลขเด่นหนึ่ง
เลขเด่นหนึ่ง
อ่าเลขเด่นหนึ่งจับคู่สองหนึ่ง
สองหนึ่งค่ะ
สามหนึ่ง
สามหนึ่งค่ะ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งค่ะ
เอ่อหกหนึ่ง
หกหนึ่งค่ะ
เอากันสองหาง
กันสองหางค่ะ
เก้าหนึ่งกับศูนย์หนึ่ง
เก้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่งค่ะ
เลขมันต่ำที่มันก็ถูก
ค่ะ
อ้าวข้างล่าง
จ้า
ข้างล่างเลขเจ็ดศูนย์หนึ่งสอง
ล่างเด่นศูนย์หนึ่งสองค่ะ
อ่าจับไปที่เป็นศูนย์จุดเดียว
อันไหนนะคะล่างเน้นศูนย์บ่
เออเน้นศูนย์
จ้า
จับคู่กับศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดค่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดค่ะ
สองสี่
สองสี่ค่ะ
กันหกสามกับหกสี่
กันหกสามแล้วก็หกสี่ค่ะ
ตัวเน้นคือศูนย์แปด
เน้นศูนย์แปดค่ะ
ถ้าศูนย์แปดศูนย์เจ็ดอ่ะศูนย์อ่ะ
อืมศูนย์แปดศูนย์เจ็ดค่ะ แสดงว่าบนนี้เน้นทุกตัวที่มีหนึ่งนี่เนาะมันมีหนึ่งทุกคู่นี่ไหมนี่
เออเพราะว่าหนึ่งหนึ่งมันดูหลักหน่วยไหมมันเริ่มติดหลักหน่วย
จ้า จ้า เออ แต่ว่าอันแต่ว่าของเพิ่นที่ว่าเก้านี่อยู่หน่วยนี่คักแท้เดะเนาะอยู่หน่วยอีหลี
หนึ่ง เออหน่วยมันไม่ได้ลงทุนหลายนะ
อืม ค่ะ
มันเป็นมันเป็นประกับมันเป็นกับ
ค่ะ
เออเจ้าที่เป็นให้อัน อ่าสี่มามันต้องกลับมันจุดหลาย
จ้า
แค่นี้เดี๋ยวพ่อนาครับแบบไม่
ค่ะ
เออเอาเรียกรับรางบ่
เอาค่ะ
เรียกรับรางตรงเด้อกลับบ่เกี่ยว
เลขดับล่าง ตรง
เออตรงเออพวกพวกเกี่ยวกับตกกลับ
โอ้ อันนี้ตรงอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับตัวกลับ
จ้า
จ้า
ห้าสาม
ห้าสามค่ะ
เก้าสอง
เก้าสองค่ะ
สองหนึ่ง
สองหนึ่งค่ะ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งค่ะ
ศูนย์ห้า
ฮะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าค่ะ
สามสี่
สามสี่ค่ะ
แปดเก้า
แปดเก้าค่ะ
แปด
ฮะ
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดค่ะ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ค่ะ
เออดับทางตรง
อืมมีมีสำนีบ่รับล่างคะ
อ่าบ่บ่บ่ผสมกับเอาระดับเอาระดับรางอย่างเดียว
ดับล่างตรงบ่เกี่ยวกับตัวกราฟเนาะนี่
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
อืมจ้ะดับล่างตรงบ่เกี่ยวกับตัวกราฟอืมเบิดแล้วติบัด
เอา ฮะ
เบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ
เออบ่แล้วเดี๋ยวก็มีหยังเปลี่ยนแปลงก็โทรไปบอกกับ
จะ จ้าได้ค่ะ
แจ้นเดี๋ยวนะเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเลขจับบนจับเดี๋ยวนะ
ค่ะ
เลขจับบนมีตัวเดียวไหม
ตัวใดคะ
ท้ายมันอยู่เก้ามันบ่
ค่ะ
เออเก้าแปดดับแปด
ดับบนแปด
เออดับบนแปด
จ้า
ตัวเดียวเลยล่ะดับบนแปด
อืม ค่ะได้ค่ะ
อ้าวมีหยังอีกบ่
บ่มีแล้วค่ะบ่มีแล้ว
เย้
จ้า เดี๋ยวถ้าว่าเปลี่ยนแปลงอะไรก็อย่าลืมโทรมาบอกเด้อค่ะเด้อ
จ้าจ้า
จ้า เอาขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ
จ้า
จ้าเซียนสุพรรณขอบคุณค่ะลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ สรุปตัวเลขท้ายคลิปนี้นะคะ แนวทางตัวเลขจากเซียนสุพรรณนะคะพ่อแม่พี่น้องคะฟังนี่เป็นตัวเลขที่เฮาสินำไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะส่วนฟังนี้นะคะเป็นเลขดับนะคะพ่อแม่พี่น้องเฮาบ่เบิ่งอ่าชุดนี้ที่เฮาสินำไปหยิบลอตเตอรี่สกอนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะบนเดินดีนะคะ บนเดินดีมี 2 3 4 ค่ะ เลขเด่นนะคะ1นะคะ อันนี้ชุดบนนะคะ อันนี้ชุดล่างค่ะ บนมี2ตัวมี 2 1 3 1 4 1 6 1 ค่ะ กันไว้เก้าหนึ่งกับศูนย์หนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ หลักหนึ่งเนี่ยสิอยู่หลักหน่วยเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งอยู่หลักหน่วยนะคะ ล่างเด่นที่ศูนย์หนึ่งสองนะคะ เด่นสุดคืออ่าหลักศูนย์นะคะพ่อแม่พี่น้อง ตัวเลขจับคู่เด่นล่างนะคะ มี 0 7 0 8 2 4 กันไว้ 6 3 กับ 6 4 แต่ว่าเด่นสุดเน้นสุดคือ 0 7 กับ 08 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะอ่าฟังท่านี้นะคะเป็นเลขดับ เลขดับล่างตรงๆนะคะ ไม่ไม่เกี่ยวกับตัวกลับเลยนะคะ เอานี่เป็นตัวตรงย่างเดียวเด้อค่ะเด้อล่างนะคะล่างมีห้าสามเก้าสองสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ห้าสามสี่แปดเก้าหนึ่งแปดเจ็ดสี่นะคะ อันนี้เป็นเลขดับล่างตรงๆนะคะ ไม่ต้องกลับนะคะมานี่เลขดับบนนะคะ ดับบนแปดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะดับบนแปดเด้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ ตัวเลขแนวทางดีๆต้องวดแบบมีจากเซียนสุพรรณนะคะ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุคนนะคะ ขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุคนโชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังไปน้ำกันสุขุสุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้ค่ะ จากเซียนสุพรรณค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดัง ๆ จากทางช่องค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องมันเฮาสุขุสุขนไปก่อนค่ะ เอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ